มันต้องดูของเมื่อวาน
เมื่อวาน
มันต้องดูของเมื่อวาน
ใช่ เพราะถ้าเมื่อคืนมันจะยังไม่มีผลใช่ไหมคะ
แต่ ใช่ คือของเมื่อคืนน้ำมันดิบโลกเนี่ยมันจะปิดช้ากว่าเราเพราะฉะนั้นแต่ถ้าดูน้ำมันสำเร็จรูปเนี่ยพอเทียบเคียงได้แต่มันต้องลึกลึกอีกเพราะมันต้องไปดูว่าสำเร็จรูปเป็นเบนซินหรือดีเซล
ค่ะ ค่ะ
ของสิงคโปร์
ค่ะ
เพราะตัวเลขที่มีข้อมูลรายงานเข้ามาเมื่อวานนี้เนี่ยเราขึ้นสิงคโปร์ลง
อ่ะ ใช่
ถูกไหม
ค่ะ
อ่ะสิงคโปร์ก็เวลาเหมือนเราอ่ะ
ค่ะ
เขาปิดตลาดน้ำมันสำเร็จรูปเขาลดลงแปดเซนต์ลดลงนิดหน่อย
มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่จุดศูนย์หก ดอลลาร์ค่ะ จากราคาก่อนหน้าที่ หนึ่งร้อยสี่จุดหนึ่งสี่
แต่ว่าใต้ความเป็นธรรมต้องไปดูน้ำมันชนิดไหนแต่บ้านเราเมื่อวานนี้ประกาศตอนห้าโมงกว่าๆมีผลตีห้าที่ผ่านมาคือ
อ่า ขึ้น ห้าสิบ สตางค์ในกลุ่มเบนซินนะคะ โซฮอล เก้าห้าเก้าหนึ่ง อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า
อ้าวถามมาก็ตอบไปถูกไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
และขณะนี้อัตราเป็นยังไง ไหนดูซิ เออ ดูเดือนมีนาคม เดือนมีนาคม เราชอบเก็บสถิติเป็นเดือน มีการปรับลดไปสองครั้ง
ก็คือครั้งละ สามสิบ สตางค์วันที่ ห้า มีนากับวันที่ เจ็ด มีนา
จากนั้นอีกสามครั้งจนถึงล่าสุดเมื่อเช้าเป็นการปรับขึ้น
ขึ้นอย่างเดียวเลยค่ะ สี่สิบ สตางค์เมื่อ สิบเก้า มีนา สี่สิบ สตางค์เมื่อ ยี่สิบ มีนา และ ห้าสิบ สตางค์เช้านี้เลย
อ้าวท่านผู้ชม
ค่ะ
นี่ ถามมาก็ตอบนะ ไหนเอาข่าวอะไรอีก อ่าข่าวบอลวันนี้ ตอนนี้เป็นช่วงฟีฟ่าเดย์เดี๋ยวรอดูคืนนี้สิหนึ่งทุ่มครึ่ง อ่าด้วยความเป็นกังวลนะนี่ยังดีนะน้องไบรท์เดี๋ยวนี้มีรถไฟฟ้านะ
ค่ะ อืม
แต่ก็ไปรถไฟฟ้ารางเบาอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นความจุคนก็ถึงไงก็รับไม่ไหว
เห็นว่าบัตรหมดเกลี้ยงเลย ห้าหมื่นหนึ่งพันใบอ่ะ
ห้าหมื่นหนึ่งพันที่นั่ง
ห้าหมื่นหนึ่งพัน
ราชมังคลา
ค่ะ
ท่านผู้ชมต้องวางแผนการกลับบ้านให้ดีนะ
ค่ะ
เพราะตอนไปเนี่ยทยอยกันไป
แต่ตอนกลับมันกลับพร้อมกันนะคะ <chuckles>
ราชมังคลา นี่
เดี๋ยวนี้ท่านนายกไปด้วย
ใช่ไหม
ท่านบอกอยู่ขอบสนามเลย
นายกไม่มีปัญหารถเข้าไปได้ใช่ไหม แต่เขาห้ามจอดรถในบริเวณการกีฬาประเทศไทยเลยนะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมเตรียมวางแผนการเดินทาง เนี่ย
นี่สถานที่จอดรถ
ขอให้ไปจอดจุดอื่นๆอย่างที่บอกไปเนี่ย
ค่ะ
นี่ อ้าว ฟุตบอลคืนวันนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าผม คือ มันก็ยากนะ เกาหลีมาจัดเต็มมาวันนี้
อืม
แล้วต้องวางแผนมาแล้วคราวที่อาจจะ ใช่ไหม
ค่ะ
ไม่คาดคิดอยู่นิดหน่อยนะ
ค่ะ
ไหนดูกันต่อ เอ่อ
<laughs> คุณผู้ชมบอกให้บอกภรรยาให้ดีว่าจะกลับกี่โมง
ฮะเฮ้ยบางทีมันกลับไม่ได้นะเรื่องนี้มันโกหกกันไม่ได้หรอก
รถมันติดคนมันเยอะ
ต่อให้เขาจะไปไหนมาไหนก็ตามทีนะ อ่าไม่ใช่ คือมันกลับไม่ได้จริงๆนะน้องไบร์ทเย็นวันนี้เนี่ยดูโอ้โหค่ำอ่ะตอนบอลเลิกอ่ะ ห้าหมื่นหนึ่งพันคน กลับกันยังไง
ค่ะ
ใช่ไหม
<laughs>
เออ
เนี่ยคุณผู้ชมเลยบอกบอกภรรยาให้ดีนะ จะกลับกี่โมง
ฮะ ยกเว้นว่าเขาจะหลอกภรรยาว่าไปแต่ไม่ได้ไป
ตึง
เพราะสมมุติว่าถ้าไปที่แล้วจะไปไหนต่อมันก็ไปไหนไม่ได้เหมือนกัน
<laughs> ภรรยารู้เวลาเลิกไง
เอ่อ ไหน ผมบอกเลยครับวันนี้สนุก
บอกน่าจะเตะตอนเที่ยง
อืม
สี่สามแน่นอน นี่คุณผู้ชมบอก
เอาให้ได้เหอะสี่สาม เอ่อ
รถไฟฟ้าไปได้สบายช่องไหนถ่ายทอดสดไทยรัฐทีวีค่ะ
ไทยรัฐทีวี ช่อง
สามสิบสอง
สามสิบสองป่ะ
สามสิบสองค่ะ
สามสิบสองใช่ไหม เออเดี๋ยวเดี๋ยวดูมา โอ้ตอนนี้เป็นเกมเลย เออพอพูดเรื่องรถไฟฟ้าผ่านไงแก้ควยอ่ะ
อืม
สายสีเหลือง
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ผ่านป่ะ มันผ่านทางด้านอีกด้านหนึ่งใช่ไหม อ๋อต้องไปไกลเหมือนกันนะ
ไม่แน่ใจ
ฮะ
เขาต้องต้องออกมาจากซอยอีกทีนึง
ไกลเหมือนกันว่ะ
อืม
เออเอ้า
ต้องออกมาจากซอยอีกที
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ไปแล้วแถวนั้น อืม
อืม
เออเอาว่ากันต่อเอาท่านี้ ผมมาดูเรื่องอะไร <laughs> ดิจิตอลวอลเล็ต